ยืนยันว่าได้ประสานผ่านทางการกัมพูชาแล้ว
เย่มาอยู่กับภูอีกแล้วฮู้ฮู้ วันนี้โดมไม่สบาย
และไม่มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยคนใด
หลังจากที่กินเป๊ปซี่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะไม่ได้ไปเรียน
ในเรื่องนี้ศพนักเรียนก็ยังอยู่ที่สถาบันนิติเวชเพราะว่าญาตินั้นร้องขอให้มีการตรวจ
ต้องให้ภูไปเรียนแทน
ดีเอ็นเอ
เห็นปะ
เพื่อจะยืนยันตัวบุคคลอีกครั้ง เราต้องติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ครับ
เห็นเนาะ เห็นใช่ปะ เห็นนะโอเค
หลังจากที่นางสาวเตปิงพยสารประธานโครงการเซฟทอออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกด subscribe นะโม ไม่มีอะไร
และก็กล่าวหานายแพทย์ชลทิศสินรพุตานันท์นายกสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามคลิปใหม่ๆจาก ภูโดมสุดป่วนด้วยนะครับ ทุกวันถ้าเวลา
ว่าไม่พอใจที่เธอไม่ส่งลูกค้าให้จึงออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้
คนชอบก็ชอบไปเลย
วันนี้เราเปิดใจฝั่งของนายแพทย์ชลทิศนะครับว่าจริงอย่างที่นางสาวเตปิงกล่าวหาหรือไม่
วันนี้ก็จะให้ดูโดมตอนไม่สบายหงอยเหมือนตอนไอ้นี่แหละ คลิปก่อนอะคลิปเมื่อวานอะ
ในขณะเดียวกันนักวิชาการด้านการสื่อสารการตลาดก็เตือนว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นการทำโฆษณาปลอมอีกรูปแบบหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้า ถ้าสงสารโดมก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าสงสารหรือไม่สงสารวันนี้ขอลาไปก่อน
เพราะมีความขัดแย้งและเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีชื่อเสียง
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สังคมจะต้องรู้เท่าทัน สองท่านติด